บทภาวนาเทศกาลเข้าสู่ธรรม วันที่ 12 ฟังเสียงพระเจ้า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น สุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 สมมุติว่าผมไปหาคุณหมอแล้วพูดว่า หมอครับผมมีปัญหาเยอะมาก หัวเข่าของผมก็เจ็บ คันที่ดวงตา นิ้วก็บวม หลังก็ปวด หลังจากบอกอาการทั้งหมดแล้ว ผมมองไปที่นาฬิกาข้อมือแล้วพูดว่า โอ้ ตายล่ะ ได้เวลาแล้ว ผมต้องไปแล้วครับ คุณหมออาจจะตอบว่า เดี๋ยวก่อนสิ คุณจะไม่ฟังที่หมอพูดสักหน่อยหรอ ถ้าเราเป็นฝ่ายพูดกับพระเจ้า แต่ไม่เคยใช้เวลาฟังพระองค์ เราก็ทำผิดพลาดในสิ่งเดียวกัน เราเอาแต่พูดและไม่ได้ฟังพระองค์จริงๆ ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านั้น หมายความถึงการสนทนาสองทาง เมื่อเราอธิษฐาน เราพบประโยชน์มากมายในการเขียนความคิดที่อยู่ในใจ ในสิ่งที่อาจจะมาจากพระวิญญาณของพระเจ้า ในยุคที่เต็มไปด้วยสื่อรอบตัว มีเสียงมากมายพุ่งตรงมาหาที่เรา ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุ อินเทอร์เน็ต ทวิตเตอร์ เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม อีเมล และข้อความต่างๆ เรายังมีเสียงจากครอบครัว เพื่อน และเพื่อนร่วมงาน และบางครั้งเราก็มีเสียงของซาตานที่ล่อลวงให้เราไม่เชื่อคำพูดของพระเจ้า และสงสัยว่าพระเจ้าทรงสนใจเราหรือไม่ คุณจะได้ยินเสียงของพระเจ้าท่ามกลางเสียงต่างๆ และสิ่งรบกวนในชีวิตได้อย่างไร วิธีหลักๆซึ่งพระเจ้าตรัสกับเราคือผ่านทางพระคัมภีร์ ในขณะที่คุณอ่านพระคัมภีร์ ให้คุณอธิษฐาน ขอให้พระเจ้าตรัสกับคุณ และคุณจะได้ยินเสียงของพระองค์ อย่าพยายามคิดทำความเข้าใจทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง จงฟังเสียงของพระเจ้าในทุกสิ่งที่คุณทำ ในทุกที่ที่คุณไป พระองค์คือผู้ที่จะนำทางเราให้ราบรื่น การเรียนรู้ข้อพระคัมภีร์เป็นวิธีหนึ่งที่คุณจารึกพระวจนะของพระเจ้าบนแผ่นจารึกแห่งดวงใจของเรา เราจะให้พระคำของพระเจ้านำทางเราได้อย่างไร 1. ให้ความรักและความสัตย์ซื่อนำทาง สิ่งเหล่านี้ควรเป็นแนวทางในการตัดสินใจของเราทุกครั้ง ความรักและความสัตย์ซื่อควรฝังลึกในใจของเรา ถ้าคุณดำเนินชีวิตแบบนี้ พระเจ้าสัญญากับคุณว่าคุณจะได้ยิน ได้ยินและมีชื่อเสียงดีในสายพระเนตรของพระเจ้าและในสายตาของมนุษย์ 2. วิ่งไปหาพระเจ้า วิ่งหนีจากความชั่วร้าย เราต้องวางใจพระเจ้ามากกว่าที่จะหยิ่งผยองและคิดว่าเราฉลาด ความเกรงกลัวพระเจ้าในแง่ของความยำเกรงที่ดี ควรนำเราไปสู่การวิ่งเข้าหาพระเจ้า และวิ่งหนีจากความชั่วร้าย จงวางใจพระเจ้า ด้วยสุดใจของเจ้า จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า คือการมอบทั้งใจ หมดทั้งหัวใจ ทุกวิถีทาง นั่นหมายถึงความมุ่งมั่นเพื่อพระเจ้าอย่างสุดหัวใจ ข้อคิดสำหรับวันนี้ มีสิ่งใดในชีวิตคุณหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลหรือความสำเร็จที่คุณอาจต้องมอบให้พระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังมอบสิ่งเหล่านี้ด้วยความมุ่งมั่นทั้งหมดต่อพระเจ้า ชีวิตเราทั้งหมดเป็นของพระเจ้า และสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้า ให้เหลือเวลาทิ้งช่วงเวลาที่คุณจะฟังเสียงของพระเจ้าด้วย ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ